มาดูการประชุมรัฐสภานะคะก็ประชุมร่วมสสสววันนี้ก็จริงๆมีเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่สำคัญนะคะเราก็ตามกันมาเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาแต่ว่าท้ายที่สุด
ครับ
ก็ต้องค้างการพิจารณานะคะเพราะว่าล่มสภาล่มที่เรียกว่าเป็นการล่มส่งท้ายสมัยประชุมด้วยนะคะคือวันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่ากฎหมายปฏิรูปการศึกษามันจะค้างการพิจารณาแล้วก็สภาล่มแต่ว่าทางประธานทางคุณชวนเองก็ยังขอบคุณสมาชิกทุกคนที่อยู่เป็นองค์ประชุม
ล่มอีกแล้วล่ะสิ ล่มต่อเนื่องเออ ครับ อืม ครับ
ขอบคุณที่ทำงานด้วยกันมาตลอดขอบคุณที่ผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญกันมาก่อนหน้านี้และขอให้โชคดีในการเลือกตั้งที่จะมาถึงค่ะ มาดูเนื้อหาการประชุมกันก่อนนะคะวันนี้ในการประชุมร่วมรัฐสภานัดพิเศษเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของสมัยประชุมสภาชุดปัจจุบันนะคะเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติต่อจากวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาหลังจากพิจารณาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าจนมาถึงมาตราที่ 16 ที่ต้องลงมติว่าเห็นด้วยกับที่กรรมาธิการแก้ไขหรือไม่นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมได้เรียกตรวจสอบองค์ประชุมแล้วก็ใช้เวลารอนานกว่า 45 นาทีองค์ประชุมก็ยังไม่ครบค่ะจนกระทั่งนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาขึ้นมาทำหน้าที่แล้วก็เปิดโอกาสให้นายตวงอันทชัยนะคะ ประธานคณะกรรมาธิการได้พูดถึงความในใจและความพยายามที่ได้ร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาว่าร่างกฎหมายนี้เนี่ยใช้เวลาในการศึกษานานกว่าปีหนึ่งนะคะทำมาด้วยความอดทนจนมีข้อตกลงร่วมกันว่าต้องนำร่างกฎหมายเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาให้ได้จึงถือว่าได้ทำหน้าที่ของกรรมาธิการที่ได้รับมอบหมายจบแล้วพร้อมขอบคุณสมาชิกพรรคสมาชิกฝ่ายค้านหลายคนที่อยู่เป็นองค์ประชุมที่อยู่มาตลอดจนทำให้เดินทางมาถึงวันนี้ได้ ส่วนคุณชวนนะคะอย่างที่บอกไปท่านก็พูดทิ้งท้ายก่อนที่จะสั่งปิดการประชุมนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยผ่านวาระรับหลักการเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วและรู้ว่าทุกฝ่ายทำงานกันมาอย่างหนักมากช่วง 4 ปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกคนในการประชุมร่วมกันทำให้ผ่านร่างรัฐธรรมนูญไป 1 ฉบับมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไป 2 ฉบับประกาศร่างพระราชบัญญัติตามหมวด 16 ของรัฐธรรมนูญ 13 ฉบับและมีหนังสือสัญญาที่สภาให้ความเห็นชอบ 17 ฉบับ
แม้วันนี้คาดว่าจะเป็นวันสุดท้ายประชุมร่วมกันของรัฐสภาก็ตาม แต่ว่าขอ นอกจากขอบพระคุณแล้วก็ขออยากจะขอให้ทุกคนได้ ประสบความสำเร็จในการเมืองสำหรับผู้ที่มาจากเลือกตั้งนะครับสำหรับท่านวุฒิสมาชิกนั้นก็ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นผู้มีความรู้ที่น่าเคารพนับถือนะครับผมถึงห้ามเสมอว่าเราอย่าไปพาดพิงไปเหมากันหมดแล้วทำให้เขาเสียใจกันแต่ผมหวังว่าท่านจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองในหน้าที่ของแต่ละฝ่ายต่อไปนะครับผมขออนุญาตที่จะปิดการแสดงตนครับ จำนวนผู้เข้าประชุม ที่แสดงตน 219 บวก 1 นะครับ เป็น220 329 บวก 1 เป็น 320 ไม่ครบองค์ประชุม ปิดประชุมครับ ขอบพระคุณครับ
การประชุมวันนี้นะคะเริ่มมีปัญหาเรื่ององค์ประชุมมาตั้งแต่การลงมติในมาตรา 14 เพราะว่าสมาชิกเสียบบัตรแสดงตนเป็นองค์ประชุมกันบางตาค่ะกระทั่งมาถึงมาตรา 16 ต้องรอองค์ประชุมนานเกือบ 1 ชั่วโมงรอมาเกือบ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่ครบนะคะจึงถือว่าการประชุมล่มเป็นครั้งที่ 6 นับตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะทางประธานคุณชวนเองแจ้งต่อที่ประชุมว่ามีองค์ประชุมเพียง 320 คนที่เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเสียงท่านไปจากจำนวนที่จะต้องเข้ามาประชุมกันเนี่ยถ้ากึ่งหนึ่งก็คือ 333 นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าองค์ประชุมไม่ครบก็สั่งปิดการประชุมในเวลา 14:25 น.แล้วจากนั้นเนี่ยค่ะคุณชวนก็เดินลงมาจากบัลลังก์นะคะมาพบกับสมาชิกรัฐสภามีการพูดคุยถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเพราะถือว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของรัฐสภาค่ะ
คือการประชุมร่วมกันของรัฐสภาระหว่างสวสสเนี่ยปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในการประชุมในส่วนของสส
ค่ะ
ยังมีอาทิตย์หน้า
สัปดาห์หน้ายังมี
ซึ่งก็จะเป็นครั้งสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายนะฮะเป็นพุธพฤหัสสุดท้ายก็แล้วกัน
เพราะว่าจะครบสมัยประชุม
ใช่
28 กุมภาพันธ์นะคะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็คือสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ